สามเหตุผลทำไมผู้ชายถึงไม่เห็นคุณค่าเรา ปรึกษากันเข้ามาใน clubgig ครับเยอะไปหมดทำไมเขาไม่เห็นคุณค่าเลยครับทั้งที่เราดีกับเขาทุกอย่างเราพยายามทำเพื่อเขาทุกอย่างเรายอมเขาทุกอย่างอะไรเต็มไปหมดเลยเขาไม่เห็นคุณค่าเราสักทีหนึ่งอะไรก็ตามที่เรามาได้ได้มาง่ายๆมากๆเราจะไม่เห็นคุณค่าคุณเดินไปที่ห้างมีคนเอาไอ้เอาอะไรมาแจกมายัดใส่มือทางห้างคุณอ่านเสร็จหรือคุณได้ของมาบางทีคุณโยนทิ้งเลยคุณยังไม่สนใจเลยเพราะว่ามันเป็นของยัดใส่มือมันง่ายดังนั้นไม่ว่าคุณจะสวยแค่ไหนอะไรแค่ไหนอย่างแรกเลยอย่าไปทำตัวให้เขาได้เรามาง่ายๆไม่งั้นคุณก็จะหมดคุณค่าลงไปการที่เราเดินเจอกันแล้วเป็นเร่งความสัมพันธ์เจอกันอยู่ สองสาม วันอาทิตย์เดียวตกลงเราเป็นอะไรกันเราเป็นย้ายของเข้าบ้านเขาเลยอะไรแบบนี้อันนี้คือการได้มาง่ายเขาก็จะไม่เห็นคุณค่าเขาอาจจะเห่อในช่วงต้นของไม่เคยกินนะของไม่เคยกินก็เอามาก่อนย้ายเข้าบ้านอยากย้ายเข้ามานะครับแต่สุดท้ายคุณค่าไม่มีอยู่ไปสักสองสามเดือนมันก็ไล่ออกจากบ้านอะไรที่มันได้มาง่ายๆมนุษย์จะไม่เห็นคุณค่าอะไรที่มันเกือบได้มนุษย์จะเห็นคุณค่าสิ่งนั้นดังนั้นสินค้าหลายตัวก็จะพยายามจะแบบว่า limited edition รองเท้ามี สองพัน คู่มึงเป็นโรงงานผลิตรองเท้ามึงผลิตกี่ล้านคู่ก็ได้นะทำไมผลิตแค่ สองพัน คู่เพราะเขาต้องการให้คนเห็นคุณค่าหมดแล้วหมดเลยนะเว้ยต้องแย่งกันต้องไปต่อคิวบางคนต้องไปนอนตั้งแต่ตีสามตอนแล้วโอ้จะได้รองเท้าคู่หนึ่งทำไมโรงงานไม่ผลิตเยอะล่ะตรรกะนี่ไงอะไรที่มันได้มาไม่ง่ายคนจะเห็นคุณค่าสิ่งนั้นเห็นไหมแค่ของทำตัวก็ต้องเหมือนกันสองไอ้พวกทาสรักยอมทุกเรื่องยอมทุกเรื่องไม่ใช่คนจะรักเรานะผมยกตัวอย่างง่ายๆให้คุณฟังพนักงานอยู่ในออฟฟิศสองคนสมมติคนหนึ่งยอมทุกอย่างยังไงชีวิตนี้การันตีคุณมั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์ว่ายังไงมันก็ไม่ออกคนที่สองไม่ได้ยอมขนาดนั้นค่อนข้างจะแบบมีชีวิตของตัวเองค่อนข้างแบบมีความพยศนิดๆได้ข่าวว่าบริษัทอื่นจะมาทุบตัวไปด้วยผมถามจริงเหอะต่อให้คนแรกทำงานเก่งกว่าหน่อยนึงไอ้คนสองอาจจะทำงานได้น้อยหนึ่งคุณโปรโมทได้คนหนึ่งคนเนี่ยแต่คุณต้องมีพนักงานตรงนี้ให้ครบเนี่ยคุณจะโปรโมทใครถ้าคุณโปรโมทคนแรกคนสองมันออกอ่าพอมันออกปุ๊บบริษัทคุณก็อาจจะเป๋ไปพักใหญ่เลยเพราะคุณต้องมีพนักงานให้ครบสองตำแหน่งนี้แต่ถ้าคุณโปรโมทคนสองคุณรู้อยู่แล้วว่าคนแรกแม่งไม่มีทางออกชาตินี้เป็นคุณเป็นผู้จัดการคุณจะโปรโมทใครหลายคนก็ต้องเลือกเอาคนสองไปก่อนเพื่อจะทำให้บริษัทมันสงบคล้ายๆกันดังนั้นเวลาคุณไปยอมใครทุกเรื่องเขาจะไม่เห็นคุณค่าคุณนะเขาจะเห็นคุณเป็นของตายก็ยอมก็นั่งอยู่ในที่ของมึงไปร้องไห้ก็เรื่องของมึงกูไม่ได้ร้องกับมึงกูมีความสุขกูเป็นคนมีความสุขกูไปคนอื่นกูทำอะไรกู happy มากแต่มึงร้องไห้ก็เรื่องของมึงเพราะว่าอะไรกูไม่ได้ร้องกับมึงด้วยกูเป็นคน happy มนุษย์มันก็คิดอย่างนี้ดังนั้นคนเรามันต้องมี boundary หรือมีเส้นอยู่ตรงนี้ที่เรื่องบางเรื่องมันทะลุมาแล้วมันมันไปต่อไม่ได้มันยอมไม่ได้ไอ้พวกเป็นทาสรักในส่วนมากคนจะไม่เห็นคุณค่าอย่าไปทำตัวแบบนี้ข้อที่สามทำตัวไม่มีค่าไงอ้าวแล้วทำตัวไงให้มีค่าล่ะคนก็ถามมีชีวิตของตัวเองหรือเปล่ามี passion ของตัวเองหรือเปล่ามีสังคมของตัวเองหรือเปล่ามีงานมีการอะไรของตัวเองหรือเปล่ามีอนาคตของตัวเองหรือเปล่าเวลาเราดูคนว่าคนไหนมีคุณค่าหรือว่ามีมีโปรไฟล์มีอะไรแบบนี้เราก็ดูอะไรดูสังคมดูงานดูนั่นดูนี่ถูกไหมหมายทรง mindset อะไรแบบทุกอย่างเราก็จะดูเออคนนี้ใช้ได้คนนี้เป็นคนที่แบบ เออยกนิ้วให้ไอคนนี้ไม่มีอะไรเลยเราก็จะมองเขาอีกอีกแบบหนึ่งดังนั้นตรงนี้มันคือเรื่องการทำตัวให้มีค่าด้วยอยากให้เห็นคุณเขาเห็นคุณค่าไม่ใช่ไปยอมเขาทุกอย่างนะมันคือการทำตัวให้มีค่าทำตัวให้มีค่านั่นหมายความว่าไงไม่ใช่มึงคนเดียวนะเว้ยที่ในชีวิตนี้กูจะเห็นค่ามันก็หมายถึงว่าถ้าเกิดว่าเราสามารถจะทำตัวให้เขารู้สึกว่าถ้าเขาไม่เห็นค่าเรากูพร้อมไปเพราะมีคนเห็นค่าเราอยู่อีกเต็มไปหมดอันนี้แหละคนมันก็จะรู้สึกอันนี้เป็นสามเรื่องถ้าเกิดว่าคุณอยากรู้ว่าวิธีทำตัวยังไงให้มันมีค่าลองไปเรียน first class สักหนึ่งทีของทาง clubgig มันจะเปลี่ยน mindset ให้คุณเป็นคนที่เขาเรียกดูแพง classy ในความคิดรู้จักรักตัวเองให้เป็นและสุดท้ายรู้จักสร้าง deep attraction กับคนใครเข้ามาได้หมดแต่เรารู้ว่าคนไหนอยู่ตรงไหนคนไหนควรจะเป็นอะไรในชีวิตแค่ไหนถ้าคุณรู้หลักการเหล่านี้คุณไม่กลัวใครอีกแล้วในชีวิตนักเลงเข้ามาก็จีบก็ได้แต่กูไม่ได้เอาเป็นผัวก็คบไว้ประมาณประมาณหนึ่งเผื่อมีเรื่องมีราวก็เอาไว้ใช้ไว้งานยกหูเป็นพี่เป็นน้องกันคุณจะรู้วิธี control ว่าเอาใครเข้ามาในชีวิตอยู่ยืนณจุดไหนไม่ใช่ไปยอมเขาทุกอย่างแล้วก็รอว่าเมื่อไหร่เขาจะรักเราและเห็นค่าเรามันอาจจะไม่มีวันนั้นเกิดขึ้นนะครับ